ปลาทับทิมคั่วพริกเกลือ
สวัสดีครับผมเชฟดามน้ำยันนะครับวันนี้ก็จะมาทำปลาทับทิมคั่วพริกเกลือนะครับอันดับแรกเราทำอะไรครับ เราก็จะมาแล่ปลากันก่อนนะครับทุกคน เราก็จะแล่เนื้อทั้งสองฝั่งมันออกมานะครับให้เป็นแผ่นนะครับแล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือซอยเป็นลูกเต๋านะฮะ นี่ครับเราก็จะซอยให้แบบนี้ครับเป็นชิ้นพอดีพอดีนะครับผมเท่าๆกันนะครับ พอเราซอยเป็นลูกเต๋าสวยแบบนี้แล้วนะครับเราก็จะนำไปหมักแป้งนะครับผมเป็นแป้งทอดกรอบนะครับ ไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลย นี่ครับพอเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วส่วนตัวปลาเราก็จะไม่ทิ้งนะครับนี่ครับตัวปลาเราก็ นำไปทอดเหมือนกันครับชุบแป้งเหมือนกันครับไป ขั้นตอนนี้เราก็ได้เทแป้งโกกิลงไปในถาดนะครับที่เราเตรียมเอาไว้นะทุกคน เทแป้งพอประมาณที่เราพอสมควรแล้วนะครับเราก็เทปลาลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับจวดจาดอบาดกุก แล้วเราก็เอาตัวปลามานะครับแป้งอาจจะน้อยไปหน่อยเราก็โรยทับไปเลยโรยไปเลยฮะ ปะแป้งให้น้องเขาเลยฮะนี่ฮะ แงบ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 
ใส่น้ำมัน น้ำมันเดือดแล้ว ใส่ปลาลงไปฮะ
สีสันออกมาสวยงามครับประมาณนี้ฮะทุกคนแล้วแต่ความชอบเลยครับจะกรอบมากกรอบน้อยครับส่วนผมก็จะตักออกมาแล้วนะครับ
เราจะตักปลาออกแล้วนะครับทุกคน
เป็นไงครับสีสันโอ้โหสวยงามครับผม แล้วเราก็ตักพักไว้นะฮะ แล้วเราก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายครับขั้นตอนการผัดครับตั้งกระทะลงไปฮะ
ใส่พริกกระเทียมที่เราทำไว้นะฮะ ใส่น้ำล้างครกลงไปฮะ รสดี ชูรส ซีอิ๊วดำหน่อย น้ำมันหอย ซอสฝาเขียว น้ำตาลปี๊บ
เครื่องปรุงนี้เราใส่ได้ตามชอบใจเลยครับชอบแบบไหนใส่ไปเลยฮะ
ที่ขาดไม่ได้เลยครับคือเกลือ เราจะใส่เนื้อปลาที่เราทอดพักไว้นะครับใส่ไปเลย ใส่ต้นหอมกับรากผักชีครับ นี่ครับพริกหยวก กับเม็ดมะม่วง
เป็นไงครับทุกคนสีสันออกมาน่าทานเลยทีเดียวเชียวครับผมเอาไปทำตามกันได้นะครับ ปลาทับทิมผัดพริกเกลือครับผม
ใส่จานได้